ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel นะครับ มาพร้อมทีมงานช่องนุ่มอามคนเดิมอัมพล Channel ป้าต้อยคนมีเส้น บ่าวเขียด บ่าวชัยเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้กสิพาท่านผู้ชมมากราบไหว้ ปู่ผ่านเนาะครับอยู่ บ่อพันขันเนาะครับท่านผู้ชม ก็สิได้มากราบไหว้ขอโชคขอลาภนำปู่ผ่านซึ่งเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ อ่าในคนในชุมชน ทั้งสองอำเภอ คืออำเภอสุวรรณภูมิอำเภอหนองฮี และก็ อำเภอไก่เคียงละแวกนี้แม้แต่ทางไกลเพิ่นก็ให้ความเคารพศรัทธามากราบไหว้เนาะครับท่านผู้ชม เพราะว่าปู่ผ่านนี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ผมเกิดมานี่ผมเห็นเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นสถานที่ ที่ว่า ผู้ใดบ่ได้มากราบมาไหว้นี่ก็ ไกลมากด้วยครับเพราะว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับท่านผู้ชม ปู่ผ่านนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับกสิพาท่านผู้ชมไปหาทีมงานแล้วก็ ไปกราบไหว้ปู่ผ่านนำกันนะครับในการขอโชคขอลาภครับผมไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพ้อทีมงานสักก่อนนะครับ จังค่อยขึ้นไป สักการะบูชากราบไหว้ปู่ผ่านนำกันนะครับท่านผู้ชม ไปครับ
พร้อมกันแล้วเนอกกันจะพากันขึ้นไปข้างบนครับไปจุดธูปเทียนไหว้
เอ้าเบาใช่
ผู้ไปเลยญี่ปุ่นอ่ะ
เบาใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงหมานบ่คือไพ่ของไปตามหมานปลาแท้
หลายหน่วยอยู่
เอาบ่ได้เป็นโตบ่ปลา
บ่มาหางุ้มไข่เป็ด
สวัสดีครับอัมพล Channel นะครับผมสวัสดีครับผม
มาครบแล้วครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวได้ขึ้นไปข้างบนกัน
อ๋อ ครับ ครับผมสวัสดีครับหนุ่มบามครับผม
นี่เด็ก
เออ
หลายหน่วยอยู่ดิ
เขียด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบาเขียด
ยืนยัน
เอียงก่อนเพิ่น
ไอ้เบิ้งในเบิ้ง
เจ้าไปว่างลูกระเบิดใส่ใส่รถ แม่นบ่เบาเขียด
ไปค่ะท่านผู้ชมไป
ฮะ
ได้
ขอโชคขอลาภกับปู่พานกันค่ะ
คิดตั้งไงเนี่ย เบ้าเขียนที่เปิดช่องเมื่อไรครับ
เดี๋ยวอื่นมาหา
เดี๋ยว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 ถามแน่เมื่อใดสิเปิดช่องของเจ้าช่อง
เดี๋ยว
ฮะ
ขาพ่นเหรอครับ
ฮะ
พุ่นละติประมาณประมาณเดือนไหน
เมื่อไหร่ยังห่วงนะ
เมื่อใดจังโห
ยุ่งยุ่งยุ่ง
โอ้ยโอ้ย
โอ้เอา
โอ้ยโอ้ย
เอา อยู่กัดฮะ
เอาเว้นเขาพากันยืนกันสามคนดำหันนะ
แมน
แต่ว่าถ่ายรูปแค่ผู้เดียว
เอา
ตั้งตั้งในนี้เลย
เอาไอ้พากันยืนกันสามคนแบบคือถ่ายผู้เดียว
ตั้งดีๆ เออ ไทยผู้ใดไทยอัมพลเปล่าอืม
อันนี้เสียเปรียบเลย
เนี่ยล็อกกูแล้ว
อ่ะป้าต้อยสวัสดีครับ
ค่ะหวัดดีค่ะ
ครับผม เนาะเดี๋ยวขึ้นไป
ไปไปขอโศกขอลาภ
อ่า
โอ
กับปู่พาน
เดี๋ยว
้ยคนตาถึงอีหลี
ค่ะเนาะค่ะมาหอดมาถึง
อืม
ถ่ายอีกเลย
ปูแล้ว
ตั้งไว้เลย
เออ
ตั้งไว้แล้ว ตั้งไว้แล้วนาฬิกา
ไปนะครับ
ผู้บ่ง
เดี๋ยวขึ้นไป
ไปขึ้นไปบนดีกว่าปะ
สักสักการะกราบไหว้บูชาปูพานน้ำกันนะท่านผู้ชมนี่ครับบ่อพันขันนะครับท่านผู้ชม
เลขหาได้กี่
สร้างนะเลขหาเนาะ
แมน
โอ้ยผมยังเล่นน่ะ
ป้าเลขหา
ไปนะครับท่านผู้ชม
มาหอดผู้คนก็ให้
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเพราะว่าตะวันตะเวนใกล้จะตกดินแล้วครับผม เอ้าเลขหายุขาสร้างหมด
เลขหาอยู่ขาสร้าง
นะครับท่านผู้ชม
เอาสร้างเป็นหยัง
สร้างกะสร้าง
สร้างเป็นหนึ่งอันนี้ก็เลขหาเป็นหาหนึ่ง
สร้างไม่ไม่ได้สร้างสองตัว ไม่หลายตัวอยู่
สร้างขึ้นปูพาน
นี่ครับเป็น
โอ้
คล้ายๆเลขห้านะครับอยู่ขาช้าง
นี่เนาะค่ะเพิ่นกำลังสิบูรณะ
อ่ะ
ต่อเติมเฮ็ดบันได
นะครับผมไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกราบไหว้สักการะบูชาปูพานน้ำกันนะครับ
แม่น ยางงามเลย ไปค่ะท่านผู้ชม ปูพานปูวง
โอ้มาดีกันยังนี้บ่เอาเอาเอา ยิงกันเนาะ
โอ้มาหาปูย่ามใดเพิ่นก็ให้อยู่เด้อปู
โอ้ยลงมาทางบนปะครับ โอ้ยถามเจ้า คือบ่บอกน้ำข่อยเนี่ย บอกน้ำกับบ่บอกน้ำเถอะเนาะหินไป ท่านผู้ชมเพิ่นบ่บอกน้ำเขาก็ขึ้นไปข้างบน นี่ครับสถานที่บันได ที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็กำลังก่อสร้างนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมสวยนะข้างบน
ปูเอ้ย ก็เลยมาขอปูโดนหรอวันนี้ก็มากันหลาย
นี่นะครับปู
อ้าว
ปูพานภูวง
โอ้เบิ้งเด้อ
สาธุสาธุสาธุเด้อ
เบิ้งเอาได้ท่านผู้ชมอันนี้ อันนี้เป็นประมาณนี้นะ
เออปูพานในมือนี้ลูกหลาน
อันนี้คือสงสัยเขาวัดเสาหรือเปล่ามันมีแบบ
มาหอดมาถึงมากราบไหว้บูชา
อะไรประมาณนี้
ปูพาน
นะครับ
ที่มันมันหนีมากินเด้อ ปูเอ้ย จังใดก็มอบโชคลาภ
สาธุปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกหลานกับพา
ลูกให้หลานไป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะปู
กันมาขอโชคขอลาภนำปู่
โอ้ใส่ดอกไม้เอาใจไง
ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อน
ก็ให้ได้โชคได้ลาภให้เบิดหนี้เบิดสินให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เอ้ย
เอาลางเลย
มาหอดมาถึงปู่เฮาก็มาจุดธูป
ครับก็เลยมาเสาบนล่างครับ
อืม
เทียน
ท่านผู้ชม
กราบไหว้บูชาขอปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืม
เอาคือมืดไว้แถวว่าหันแจ้งๆอยู่เด้
จังใดก็มาจุดธูปเทียนไหว้ครับท่านผู้ชม
กลับมามือโดดแล้วครับ
อ๋อจังได๋จังมืดไวแบบ
โอ้อันนี้เพิ่นมีผู้เขียนเลขใส่ต้นเสาไว้นะครับท่านผู้ชมนี่
อืม
นะครับอ่ะนี่ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางซื้อนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม เห็นที่ต้นเสาด้วยครับนี่มีผู้มาเขียน บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นผู้เขียนไว้เนาะครับ
นะตามไปเลยเตรียมของแก้ว
นะครับมาฮอดมาถึงแล้วกะทีมงานก็สิได้เตรียมธูปเทียนกราบไหว้นะครับจนนี้บ่าวชัยบ่าวเขียดเพิ่นกำลังเตรียมของ บ่าวเขียดเพิ่นก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังของเพิ่นบุญผมจะโทรศัพท์ซอยบ่าวชัยได้ที่นี่บ่าวเขียดได้
เมื่อตั้งอย่างเงี้ย
ตั้งโทรศัพท์อยู่
อืม นะครับท่านผู้ชม ไปนะครับเดี๋ยวไป อ่าตั้งกล้องเตรียม
ตั้งโทรศัพท์อยู่ซื่อ
ครับสิ่งของ
ไม่ขึ้นรถจังสิ
ธูปเทียนกราบไหว้นะครับท่านผู้ชมไปนะครับ
มันขึ้นรถแบบนี้
ๆหนึ่งเจ็ดหนึ่งบ่
เอาดอกไม้ขึ้นรถจังสิ
ยังงงอยู่นะ ครับ กับทางมาวิน Channel อัมพล Channel แล้วก็ป้าต่อยคอมมิเซนต์แล้วก็บ่าวชัยบ่าวเขียดนะครับ มาอยู่ที่ศาลปู่ผ่านต่อหน้าปู่ผ่านแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าปู่ผ่านนี้ก็อยู่ใกล้บ้านผมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
อืม
สวัสดีทุกช่องนะครับท่านผู้ชมเด้อครับ
ครับผม อืม
สวัสดีทุกช่องนะครับ
สวัสดีทุก
โดนๆมาหาปูเทนึงผมบ่
สวัสดีทุกช่องค่ะ
บ่ได้มาขอโชคกับปู่ผ่านนี่โดนครับครับเท่าที่จำได้เนาะตั้งแต่เพิ่น
โดนแล้วแม่นบ่
อืม
บูรณะ สร้างศาลให้ปู่ผ่านนี่ก็ก็หลายเดือนเนาะน้องอามเนาะ
แมน
ตั้งแต่ฝนตกพุ่นเนาะ
แมน
โอ้หลายเดือนแต่เพิ่นก็สร้างได้งามครับครับท่านผู้ชมอีกบ่โดนก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะ สร้างไปก็สร้างไปแต่งเติมไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเสร็จครับอีก
ครับผม
เอา
บ่โดน
มองหันมันออกมาเลย
เออว่าว่าสิมาเบิ่งหม้องนี้เพิ่นอยู่แหม
แมนมันเป็นห้องทึบไหม
เออ
อยากหัวของตึกมีอย่างเนาะ
มีอย่างแมน
แม่น
อืม
นี่
อ่ะแล้วก็นี่
ก็เห็นมาตั้งรถได้ของทึบเนาะ
อืม
แมนข้างในเนี่ยมีอย่างไงก็สิว่าไหม
อยากรู้แม่นบ่
แมน
ไปไปเบิ่ง
นั่น
เบิ่งเด็กก็ลือแล้ว
เอาได้แล้วมา
เอ้า โอ้ยแสดงว่ามีคนได้โชคได้ลาภนำนี่
เนี่ย
เอาเอาไก่เอาใหม่ๆเลยเนาะนี่
เนี่ยช่วงที่เขามาใหม่ขึ้นมีมีไก่เฉพาะตัวนี้ทำนี่
ร้อย
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า
แมนตะกี้นะแต่ก่อนผมมานับกับป้าต่อยหนึ่งมีไก่ ร้อยสิบห้าตัว ตั้งแต่เขาเอาไปไว้ข้างนอกกันหมดนะครับ อืม มา มาบอกกล่าวกับศาลปู่ผ่านภูวง วันนี้จะมาขอ เลขเซียมซีเลขไข่แล้วก็เลขทูบเท่านั้นนะครับ แล้วก็กลับบ้านเลยนะครับ ผมนะ
กลับบ้านน้องมาเฮีย
นะครับ ผมนะท่านผู้ชมนะมา ท่านผู้ชมขอตามนะครับผมมาอาวิน สาธุ
อ่ะตั้งนะโม
ตั้งนะโมครับ
สามจบเด้อ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
คำบูชาคำกล่าวอ่าอยู่ศาลปู่พานนี่
ครับ
ก็เป็นศีลหาเนาะครับ
แม่นครับ
ที่ว่าเพิ่นให้กล่าว
แม่น
อาราธนาศีลหา นะครับอ่ะพร้อมกันเนาะสาธุ
ครับ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ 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 สาธุเด้อปูพาน มือนี้ลูกหลาน ช่องมาวิน Channel นุบามพ้นเดิมอัมพล Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์พร้อมด้วยบ่าวชัยบ่าวเขียด ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้บูชาขอโชคขอลาภ นำปู พานเพราะว่าปูพานนี่เป็นที่ อ่าที่เคารพนับถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกของหลาน ซึ่งเกิดได้ง่ายมากลูกหลานก็ได้เห็นเพราะว่าลูกก็เป็นลูกเป็นหลานเป็นหวานในสวนของปูเพราะว่าปูนี่นำปกปักรักษาผู้บ้านผู้เมืองมาตลอด ที่ว่าชาวบ้านอยู่ในชุมชนละแวกนี้อยู่เย็นเป็นสุขได้ก็ย้อนปูพาน ผู้มีอิทธิฤทธิ์ผู้มีความอบอ้อมอารีดูแลปกปักรักษาลูกหลานมาตลอด บัดนี้มือนี้ลูกหลานที่งานช่อง YouTube ก็ได้เดินทางมาเพื่อมาขอโชคขอลาภน้ำปู เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ผู้ชมทางบ้าน ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากลำบาก ในการเป็นหนี้เป็นสินเรียงปัญหาเงินทองขาดมือในการใส่ใจ เพราะว่าซุมือนี้ข้าวยากหมากแพง สิ่งต่างๆที่ตามมาวันนี้เฮ็ดให้ปัญหาครอบครัวติดตามมาคือความเดือดร้อน เมื่อฉะนั้นแล้ว ที่พึ่งสุดท้ายที่ว่าสิได้มาเพิงผ้าอาศัยและ สิได้พ้นวิบากกรรมตัวนี้ได้ก็คือ โชคลาภจากปู่นี่ครับที่ประทานพรให้ลูกให้หลานนำไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านสุผู้สุคนได้พ้นวิกฤตนี้ไปได้ขอให้ปู่ผ่านให้โชคให้ลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตปังๆของงวดวันที่สิบหก
ว่า
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม
เด้อปู่เลยสา
สาธุ
ธุ
ก็ทิ้งอันเดียว
ลง
ต้นไม้ทอง
มาแน่
ต้นทอง
มีการว่า
อืม
ตัวผมเด้อ มีแกว่าไหนรู้เด้อครับเป็นข้าว
บ่ได้ถอดกุญแจรถมากัน
นะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะเขย่าเซียมซีนะครับ อะไรเขย่าเซียมซี อ่าให้ป้าต่อยเขย่าเซียมซี
นะครับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับท่านผู้ชม
เอ่ออาจจะขออนุญาตให้ป้าต้อยคนมีเส้นเขย่าเซียมซี่ขอโชคขอลาภน้ำปู่ผ่านเนาะครับ
ได้ไหม
ถูกสาธุเด้อปู่ผ่านเอง ให้โชคให้ลาภ ป้าต้อยเป็นตัวแทนทีมงานในการเขย่าเซียมซี่เด้อปู่สามโตตรงๆเด้องอน
บ่ไปมาต
เงอ
ไม่แรกครับท่านผู้ชมได้หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลข
หมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดครับ
เจ็ดครับท่านผู้ชม
หมายเลขเจ็ดครับท่านผู้ชม
ครับผมตามนั้นครับหมายเลขเจ็ดหมายแรก
หมายเลขได้หมายเลขเจ็ดครับ
โอ้ย
นั่นนั่น นั่น ดีมากแล้ว
หมายที่สอง ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม หมายเลขสี่ครับท่านผู้ชมหมายเลข
ฮะ
หมายเลขสี่ครับผม
สี่ครับท่านผู้ชม
หมายเลขสี่ครับ
ครับ
หมายเลขสี่
ได้เจ็ดสี่
ครับ
เจ็ดสี่
คำไว้ไว้ครับท่านผู้ชมหน้าหนาวนี่
ตีหัวแล้วก็ปุ๊บ
ไม่สุดท้ายออกมาแล้วครับ
หมายที่สามครับ
หมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดครับผม
หมายที่สามหมายเลขเจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดสี่
ฮะ
สี่เจ็ดเจ็ดนะครับ
หรือหนึ่งสี่เจ็ดเอ้ยหนึ่งสี่หนึ่ง
เจ็ด สี่เจ็ด
ครับ
พอเจ็ดไปเลย
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
บอก
เจ็ดไปเลย
เจ็ดไปเลย
โอเค
อ่าแล้วท่านผู้ชมสีเบิ้งเอา
เอ่อ
นะครับมา
จับไข่
จะล้วงไข่นะครับผมนะ
เอาผู้ใดเขย่า
ให้นุ่มอามให้นุ่มอามก่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
วิ่งตอดว่าพี่ว่าอะไรหรอ
อืม
แต่เห็นท่าเขย่าไหม
ตอดนะ
มาเจ้ามือวะ
แมนโอ้ยของขนาดนั้น
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะเขย่านะครับกับ ไข่ อืม เอาสิเปิดได้ป่ะ
ระวังเกียร์เต้นออกด้วยล่ะ
อืม ตัวไข่เป็นหุบนักหนา
เดี๋ยว
นักตัว
ให้หนุ่มอาม
ไปออกลูกไปเรื่อยเลย
เขย่าไข่ขอโชคลาภน้ำปูพานนะครับท่านผู้ชม
อย่าอย่า
ลูกแรกนะครับผมท่านผู้ชมนะ ได้มาหมายเลขเจ็ดครับ
ฮะ
อ้าว
ไข่ใบแรก
หมายเลขเจ็ด
เจ็ดครับผม
เจ็ดครับท่านผู้ชม
เจ็ด ลูกที่สองครับ ได้มาหมายเลขหนึ่งครับ
อ่า
หนึ่งครับท่านผู้ชม
หนึ่งครับ
หนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ไข่ใบที่สองหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดกับหนึ่ง
ครับผมตามนั้นนะครับ
ที่สามครับ
เทียนก็เป็นกัน
มาหมายเลขสามครับผม
อืม
อืม
สามครับท่านผู้ชม
หืม
เจ็ดหนึ่ง
ไข่
สาม
สาม
เจ็ดหนึ่งสาม
ใบที่สาม
สาม
ครับเจ็ดหนึ่งสาม
คุณคุณอยุ่ใส่ห้องไหน
เจ็ดหนึ่งสามครับท่านผู้ชม
เจ็ดหนึ่งสาม
ไข่นำโชค
โอเค
ตามนั้นนะครับ
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขทูบนะครับ ก็กับศาลปู่ผ่านภูวงนะครับ เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วนะครับ ซึ่งไฟฉายก็ไม่ได้เอามา
อืม บ่ได้เตรียมอย่างมา
ก็เดี๋ยวถ่ายเลขทูบเสร็จปุ๊บก็ทยอยพากันกลับนะครับผมนะ
หืม
หืม โอ้ย
บ่ได้มานำกัน
เออมากันอยู่
โอ้ยทีมกันทางโค้งเถอะเนาะ
คอยว่าโอเค
เป็นการน้ำเนี้ย
คอยว่า
ไปน้ำแน่นว่ะเนาะโอ้ย
เอาบอก
บ่หลุดมา
ที่ว่าไปก่อนแหละไปก่อน
ยืมสร้างผู้สร้างผู้กับยางบ่ได้นี่
คอยว่าผิดทยอยบดีเดี๋ยวพากันกลับกันหมด
โอ้ย
เออ
เออโอเค
ยกเว้นเขียด
นะครับ
เออเต้นเมียบ้านเอา
เขากำลังนั่งสมาธิ
เนี่ย
หืม
บอกว่าเปาเขียดนี่เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากมาหาปูพาน
ระวังยุ่งกันนะภาคคนนี้
อืม ไปน้ำแน่
ครับ
เอาว่ามันยุ่งบ่กัดดุน
ท่านผู้ชม
โอ้โหสวัสดีมานี่
ไปท่านผู้ชม เอาตามนั้นดีกว่าเนาะไป
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเลขทูปกัน
โอเคเดี๋ยวไปดูเลขทูปกันครับผม
ค่ะไปค่ะท่าน
ครับ
โอเคครับ
ผู้ชม
ครับตามนั้นครับท่านผู้
ตามนั้นครับ
มืดไหม
ชม เดี๋ยวดูเลขทูปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
ยกมือเจ็บ ยกมือใส่หัวสามทีอธิษฐานก่อน ยกทีเดียวปวด
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขทูปด้วยกันนะครับ
สร้างสร้างคนเขียนไว้
โอ้โห บนลาง
เบิ้งบ่ชัดมันพ่อนักวน
นั่น
เอาสร้างคนเขียนไว้เนาะค่ะ
เลขหาหรือเลขหก
อืม
ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นอยู่ต้นเสา
อ๋อเป็นเลขห้าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวสุดท้ายกัน
เป็นจับเลย
นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คำมืดมาแล้วนะครับท่านผู้ชมพอไฟกับว่าได้เตรียมมาหลายนะครับท่านผู้ชม
ยังเด็ก
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
อันนั้นเบิ่งเบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอ้ายังใหม่บ้านเบิร์ดบ่นะกวน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาธูปตรงนี้ออก อืม
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะ
เอายังใหม่บ้านเบิร์ด
เดี๋ยวนะคะไปเบิ่งเหล็กเหล็กเล่าเบิ่งเหล็กถูกกัน ป้าป้าบัดนี้แต่ว่า
สี่เปล่า
ไก่
เป็นห้าสอง
ห้าสอง
แต่ว่า ถูกใหม่พันเบิร์ด
จะบอกได้หาสองเก่า
ได้โชคได้ลาภเพิ่นก็มานำมาถวาย
นั่นนะวัน
ค่ะ เป็นบริวารของปู่พาน
ก็เป็นหาสองศูนย์บ่
อืม
แต่ว่ากับท่านใหม่เหมือนกับท่านผู้ชม
เฮ้อ
อาจจะเป็นศูนย์บ่ ศูนย์บ่นะกวน
ไปเคลียร์กันหน่อยกันเดี๋ยวได้กับท่านผู้ชม
เฮ้อ เอาวินเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวนะครับ
ฮะ โอ้ยเตือนหมา
ห้าสองศูนย์วะเอาวินบังเนี่ย
ศูนย์แท้ครับท่านผู้ชม
ศูนย์อีหลีนะกวน
อ๋อศูนย์นี่หลี
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์ครับท่านผู้ชม
เออมันศูนย์สิมาอีกเตียงวันนี่
เบิ่งกัน
หืม
อ่ะตามนั้นนะครับท่านผู้ชมห้าสองศูนย์นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปู่ผ่านให้แล้วนะครับท่านผู้ชมห้าสองศูนย์โชคลาภงวดนี้ปังๆนะครับ อ่ะตามนั้นครับ
ไปกันนะ
สวย เออเอาไฟมานำน่ะเออก็เป็นเหมือนแกง
อ่าครับท่านผู้ชม
ครับผม
เลข
ปู
ไป
ทูปใหม่มาแล้วครับ
มา
เลข
ได้เป็น
พาน
ธูป
ห้าสอง
เลยมีแต่
มาแล้วนะครับ
ศูนย์ครับท่านผู้ชม
มือมีหยัง
ผมนะ
เพิ่นมาบังไฟเลยเนาะปู
เลขธูปนะครับท่านผู้ชมนะ
เลขทูปใหม่มาแล้วครับได้เป็นห้าสองศูนย์ครับ
ปูพานถือดาบตัวบักใหญ่เพิ่นก็มักบังไฟ
ห้าสองศูนย์กับสาร
ห้าสองศูนย์ครับผมเลขธูป
แมนกับสารปู
นะปู่เด้อ
ผ่านผู้วงกับงวดสิบหกธันวา
นี่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำก็ให้เขาสามโตตรงๆเด้อลูกหลาน
หกห้าครับท่านผู้ชมโอเคครับ
คัน
ตัวไหนล่ะ
นี่เพิ่นก็คัน
ห้าสองศูนย์นะครับ
ห้าสองศูนย์
เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเพิ่นก็สิเอา
ท่านผู้ชมนะ ห้าก็ได้หกก็ได้เพราะผมว่ามันเป็นหกแล้วนะครับผม
ไก่มาถวายให้เด้อปู่เด้อ
อืม ห้าสองศูนย์หกสองศูนย์ครับผมกำลังจะม้วนมาบรรจบกันพอดี
เอฟซีทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นปังๆโชคดีกันสุผู้สุคน
ตามนั้นครับผมท่านผู้ชมโอเคครับ
ให้ได้รับโชค ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อันเนาะค่ะไปเบิ่ง
สวย
เออ
เลขถูกกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
อยากได้อ่าปู่อยากได้ไก่เพิ่นก็สิเอามาถวายปู่ทาง เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านนะปู่
ครับท่านผู้ชม มาขอให้แล้วครับกับศาลปูผ่านผู้วง
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้กราบลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
ส่งท้ายปีเก่าตลอดปีใหม่ครับสองที่หกธันวาคม ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีครับ
ก็
ในงวดนี้ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ให้
โอ้มืดแล้วครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะ
ติดตามรับชมทุกๆช่องครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้
เป็นห้า
ขอให้ท่านผู้
รับโชค
สองศูนย์
ชมนะครับ
ใหญ่
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ทางบ้านนะครับโชคดีปังๆรับ
ในปีใหม่นี้ ได้รางวัลที่หนึ่งกันเรื่อยๆครับท่านผู้ชม
โชคลาภ
ห้าสองศูนย์ค่ะปูพานเพิ่นไห้แล้วเนาะค่ะ
คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะสวัสดีครับ
ทั่วหน้ากันสุผู้สุคน
ของงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกห้าเนาะค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ
ปีใหม่นี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันสุขสุขคนเด้
ก็จะได้กราบลา อ่า ผู้ผ่านไปแล้ว
อท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ
รูปอย่างสวยเลยค่ะ
ช่องมาวิน Channel นุบอามคนเดิมปะตอยคนมีเซนอัมพล อัมพล Channel
ตามนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ